สวัสดีทุกท่านยามเช้านะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันเนื่องใน วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับผม 12 สิงหา 2567 นะครับทุกท่านยามเช้าเนาะ วันแม่นะครับผมนะครับทุกท่าน นี่เป็นแม่บี้ของเราออกช่วงเช้าวันนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดไข่ฝากทุกท่านมันจะออกไม่เยอะนะครับผมแม่บี้นะครับผมก็จะได้อยู่ไอ้วันละประมาณสัก ปากหนึ่งนะครับผมวันละปากไม่เยอะนะครับผมนะก็อีกประมาณ2วันก็หมดแล้วนะครับทุกท่านเพราะว่าเขาเป็นไหมที่เป็นไหมรุ่นเล็กนะครับผมรุ่นหลังนะครับผม อันนี้เราก็สำรองพันไว้แล้วก็จะไปส่งยายเลี้ยงไว้เนาะ ก็จะรวมเป็นไหมทั้งหมดพอออกครบก็จะเป็นทั้งหมด5รุ่นนะครับผมทุกท่านนะครับผมที่เราจะเลี้ยง ของพันธุ์พื้นบ้านชุดนี้เพื่อที่จะนำมาทำการเพาะพันธุ์แล้วก็ดูแลต่อนะครับผมก่อนที่จะนำพันธุ์ออกจัดจำหน่ายในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับผม สำหรับท่านที่สั่งพันธุ์ไหมมาก็รออีกไม่นานทุกท่านนะครับผมเพราะว่าไหมชุดที่คัดพันธุ์นี่มันจะออกอีก2วันจะออกบี้ชุดแรกแล้วก็ชุดที่2วันถัดไปชุดที่3วันถัดไปก็จะส่งให้ทุกท่านตามกำหนดนะครับผมคือในช่วงวันที่15ถึง18สิงหาคมนี้นะครับท่านคืออย่างช้าวันที่18ก็จะจัดส่งออกไปแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ออเดอร์ก็ เริ่มเต็มแล้วนะครับทุกท่านเหลือไม่เยอะนะครับผมท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเหลืออีกประมาณสัก 5-6 แผ่นนะครับผมไม่เกินนี้นะครับผมทุกท่านนะเพราะว่าเราต้องสำรองพันธุ์ใหม่ไว้ด้วยนะครับผมจากจำนวนยอดที่สั่งจองไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็เลยจะ เปิดจองเท่านี้นะครับผมเว้นแต่ว่าถ้ายังมีเหลือหรือว่าท่านใดที่สนใจติดต่อมาภายหลังก็เดี๋ยวค่อยนำไปติดต่อแล้วก็นำไปเลี้ยงได้นะครับถ้ายังเหลือเราจะไป ก็จะจัดส่งให้อีกนะครับผมก็ท่านใดที่สนใจก็อาจจะสั่งสำรองมาไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีจัดส่งเดี๋ยวพอจัดส่งเราจะทักไปอีกทีหนึ่งนะครับผม เนาะเพราะว่าวันนี้วันที่12แล้วนะครับผม13พรุ่งนี้14 13 14น่าจะเริ่มเห็นแม่บี้ออกแล้วนะครับผม15 16ก็จะออกเกือบหมดนะครับผมและ17นะครับผมวันสุดท้ายนะครับอย่างช้าแล้วก็18ก็จัดส่งนะครับทุกท่านเนาะ นะครับ